กูไม่ใช่ลุงตู่ฮะไอ้หน้า งาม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 อืม อาจารย์
อือหือ อร่อยจนต้องร้องเสียงอาจารย์
เปล่าไก่มันร้อน
แต่อะไรเหรอครับท่าน
แต่ผมว่าไก่ของคุณเนี่ยมันยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะ
หืม สดนะครับท่าน ก็ผมเนี่ยเพิ่งซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อเช้านี่เองอะ
เออ ผมว่าไก่มันดูแปลกๆนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วจะมัวลอยรออะไรอยู่ประพานฮะไปจับมันเลยสิผมหิวแล้วเนี่ย
ได้เลยครับผมจัดให้
นี่พราน นี่คุณเอาชุดอะไรไหมผมใส่เนี่ยฮะ
แหมท่านเข้าป่าทั้งทีอ่ะมันก็ต้องแต่งตัวให้มันเหมาะกับการเข้าป่าหน่อยสิครับ
เหรอแต่ผมชอบใส่สูทมากกว่า เออนี่พราน วันนี้คุณมีอะไรให้ผมกินบ้างอ่ะฮะ ผมหิวไส้กิ่วหมดแล้วเนี่ยฮะฮะ
เอา ก็นี่ไงครับท่านไก่ปิ้งนี่ไงครับไก่ปิ้งเนี่ยเออนี่ท่าน สนใจอยากจะเรียนเคล็ดวิชาลับในการปิ้งไก่ของผมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมสอนให้
เคล็ดวิชาลับในการปิ้งไก่ ว่าแต่ มันฟรีหรือเปล่าล่ะฮะ ผมชอบของฟรี
<laughs> แล้วก็ ยะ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 ฮ่าไก่ปิ้งอร่อยแล้วโว้ย การที่เราจะปิ้งไก่ให้อร่อยที่สุดในโลกเนี่ยหนึ่งเลยเราต้องมีสมาธิ
สองล่ะ
เราต้องมีสติ
สามล่ะ
สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออก
สี่ล่ะ
แล้วก็เอาฝ่ามือไปอยู่ระหว่างตรงกลางไก่ปิ้งนะครับแบบนี้นะครับ
ห้าล่ะ
แล้วก็ ยะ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 
ฮ่าไก่ปิ้งอร่อยแล้วโว้ย เฮ้อ อะไรเนี่ย ลุงลุงลุงใช้ยาย้อมผมยี่ห้ออะไร อือหือกูไม่ได้ย้อมผมกูหัวกูงอกฮะไอ้หน้าหมี ลุงลุงเมื่อไหร่จะได้ห้าพัน คำถามนี้ก็มา กูไม่ใช่ลุงตู่ฮะไอ้หน้าหมี
นั่นใครท่าน
นั่นสิผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ อะไรของพวกมึงเนี่ยฮะนี่ไม่รู้จักกูจริงๆเหรอฮะ กูไงกูไง โทนี่หน้าหมีอ่ะฮะไม่รู้จักเหรอ ถ้าได้ยินเสียงพ่อก็ตอบหน่อยนะ เอกเอกเอก เอกเอกเอกอะไรอะไรข้างหลังอะไร ข้างหลังคุณน่ะ เอะ เฮ้ย
อืมมันจะอร่อยขนาดไหนกันเชียว เฮ้ย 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 ฝีมือปิ้งไก่ของผมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย